มีรายงานด่วนจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีการแถลงเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในไทยล่าสุดนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีก 33 คนนะครับรวมเป็นการติดเชื้อสะสมทั้งหมด 147 คนด้วยกันโดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ผู้ป่วยที่มีการยืนยันทั้งสิ้น 147 คน กลุ่มที่มีการติดโรคใหม่นี้นะครับเป็นกลุ่ม close contact นะฮะก็คือเป็นการเดินหน้าที่ติดตามผู้ที่มีการปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มสนามมวยสถานบันเทิงรวมทั้งหมด 16 คน เป็นกลุ่มใหม่เคสเดินทางกลับจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับชาวต่างชาติจำนวนทั้งหมด 17 คนด้วยกันนะครับอันนี้เป็นแถลงการล่าสุดที่เราอัปเดตกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 การแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อบรรเทาผลกระทบเชิงเศรษฐกิจที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับควรจะมีการเดินหน้าทิศทางอย่างไรการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ทันการมาตรการ QE ไปจนถึงมาตรการกองทุนพยุงหุ้นต่างๆของภาครัฐแก้ไขปัญหาและจะเป็นทางออกได้หรือไม่วันนี้เราพูดคุยกับอาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจนะครับอดีตกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณทิติกรครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับอาจารย์ครับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 นะครับค่ำคืนที่ผ่านมาสหรัฐเดินหน้ามาตรการทางการเงินเข้มข้นทีเดียวครับลดดอกเบี้ยกว่า 1% แล้วก็มี QE อีกกว่า 700,000 ล้านดอลลาร์ฮะทางการของไทยควรจะต้องมีการเดินหน้าอย่างทันท่วงทียังไงบ้างครับในการรองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ
ครับจริงๆแล้วก็ควรจะต้อง ดำเนินการก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็อาจจะ ตัดสินใจหรือดำเนินการอะไรเชิงรุก น้อยไปนิดหนึ่งนะฮะ ก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินเนี่ย วันที่ 25 มีนาคม
ครับ
ซึ่งก็อีกหลายวันนะฮะ ก็ผมก็คิดว่า ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย กรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอันนี้ไม่เฉพาะแค่กรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินนะ
ครับ
กรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องหยิบเอามาตรการ QE เนี่ย มาศึกษาดู นะว่าการที่ประเทศต่างๆได้มีการดำเนินการเนี่ย
ครับ
มันมีผลอย่างไร แล้วถ้าประเทศไทยจะเอามาใช้เนี่ย มันจะเกิดผลบวกหรือผลกระทบข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะก็เตรียมเอาไว้ก่อนนะฮะซึ่งก็ อาจจะจำเป็นต้องเอามาใช้ในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าถ้าเกิด โควิด -19 เนี่ยมันแพร่กระจายเข้าสู่เฟสที่ 3นะ
ครับ เฟสที่ 3
ซึ่งเราก็อาจจะจำเป็นต้องหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากกว่านี้นะฮะ
ครับ
หรือ บรรดาธุรกิจอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ต้องป
ครับ
ิดงานหรือว่าหยุดดำเนินการไปมากกว่านี้นะฮะ ว่าตรงนี้จะเอามาช่วยเหลือได้อย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
แต่ว่ามาตรการ QE เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบนะมัน มันจะยังไม่สามารถหรือไม่เพียงพอที่จะ แก้ปัญหาเศรษฐกิจหรือภาวะถดถอยได้นะซึ่ง ภาวะถดถอยเนี่ยมันอาจจะรุนแรงมากกว่า ที่เราคาด
ครับ
เพราะว่า ถ้ามันเข้าสู่เฟสที่3แล้วมันระบาดมากเนี่ย เราก็จะเห็นกรณีที่มันเป็นตัวอย่างอย่างอิตาลีอย่างสเปน
ครับ
หรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้เขาก็ประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศ
ครับ
นะฮะแล้วเมื่อคืนเนี่ย ทาง คณะกรรมการกำหนดนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ FOMC เนี่ยก็เรียกประชุมฉุกเฉิน
ครับ อืม
แล้วก็ได้มีการตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ
อย่างแรงเลยนะฮะ
อือฮึ
ลงมาให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยลงมาอยู่ที่ระดับ
ศูนย์เลย
ประมาณ 0 ถึง 0.25%
อืม ครับ
นะฮะ ซึ่งก็เป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบหลายปี
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ย ทาง สหรัฐอเมริกาโดยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีการ ใช้ QE มาแล้วตอนที่มันเกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจ
อืม
ทั่วโลก
ครับ
นะฮะที่มันเป็นผลมาจาก ปัญหาสินเชื่อซับไพรม์
ซับไพรม์นะครับเออ
หรือที่เราเรียกว่าวิกฤตการณ์ Hamburger Crisis นะฮะ
ครับ
ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยการใช้ QE ก็ช่วยประคับประคองและช่วยฟื้นเศรษฐกิจของทั่วโลกรวมทั้งเศรษฐกิจของสหรัฐขึ้นมานะ
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธนาคารกลางสหรัฐทำธนาคารเดียวนะ
เจ้าเดียวอืม
ยุโรปก็ทำ ECB ก็ทำนะฮะธนาคารกลางยุโรปก็ทำ
ครับ อืม ครับ
BOJ ก็ทำหนักกว่าอีก
ญี่ปุ่นก็ทำอา
นะกดอัตราดอกเบี้ยลงไปติดลบเลยด้วยซ้ำไปแล้วก็
ครับ
รักษาระดับอัตราดอกเบี้ยติดลบยาวนานเลย
ครับ
นะครับมันก็ช่วย ประคองแล้วก็ช่วย ฟื้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะ
อือฮึ
แต่มันก็ต้องมีมาตรการอื่นๆด้วยนะ
ครับเช่นอะไรบ้างครับ
คราวนี้เขาเรียกประชุมฉุกเฉินไป2ครั้งแล้ว
อืม
แล้วปรับตัวลงมาตั้ง 1.50%
อือฮึ
แล้วก็ใช้เงิน 700,000 ล้าน
ครับ
ในการซื้อ
คืนพันธบัตร
วางแผนจะซื้อสินทรัพย์ทางการเงิน
อือฮึ
รวมทั้งบรรดา Mortgage Back Security ทั้งหลายที่เรียกว่า
ครับ
MBS นะฮะ
ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นการปล่อยเงินเข้ามาสู่ระบบ
ครับ
ทีนี้มันก็ต้องทำควบคู่กับ มาตรการทางการคลังอย่างกรณีของไทยเนี่ย
ครับ
งบประมาณปี 63เนี่ยก็ต้องจัดใหม่
63 อือฮึ
นะจัดใหม่เอาจัดสรรงบประมาณเนี่ยมาช่วย ในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
อือฮึ
ในเรื่องของการควบคุมโรคเนี่ย หรือแม้กระทั่ง เอาเม็ดเงินเนี่ยมาดูแลคนที่ได้รับผลกระทบ จาก มาตรการควบคุมโรคระบาด
อืมฮึ คือเดิมทีงบก้อนนี้เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการจัดสรรงบลงทุนโครงการต่างๆของภาครัฐตอนนี้ควร
โดยเฉพาะ
allocate ใหม่เลยใช่ไหมครับอาจารย์ต้องให้ใช้กับปัญหาเฉพาะหน้าโดยด่วนก่อน
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าไอ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจบางอย่างเนี่ยมันรอได้
ครับ อืมฮึ
คือ6 เดือนข้างหน้า1 ปีข้างหน้ามันก็ไม่สายใช่ไหมฮะ
อืมฮึ ครับ
แต่ว่าชีวิตคนรอไม่ได้
อืมฮึ
นะอันนี้สำคัญที่สุดแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
คนที่แม้มีชีวิตอยู่แต่มีความยากลำบากทางเศรษฐกิจมากเนี่ย
อืมฮึ
ต้องไม่ให้เขายากลำบากจนกระทั่งเขาอยู่ไม่ไหว
ครับ
นะอย่างสมมุติคนที่มีรายได้น้อย แล้วก็เป็นพนักงานรายวันอย่างเงี้ยเกิดเขาไปติดโควิด -19 แล้วเขาต้องหยุดงานไป
อืมฮึ ครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นการจ่ายรายได้เป็นรายวันเป็นลูกจ้างรายวัน
อืมฮึ ครับ
รายได้เขาหายไปเลย
อืม
คือการดูแลเรื่องพวกนี้ให้ดีเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้การควบคุมโรคดีขึ้นเพราะคนก็จะกล้าพูดความจริง
อืม ครับ
ว่าผมติดโควิด -19 นะแล้วผมอยู่บ้าน
อืมมีความเสี่ยงยังไง
ไม่ออกมาทำงาน แต่ว่าถ้าคนที่เขา
อืมฮึ
ติดโควิด -19 แล้วเขาเป็นลูกจ้างรายวันบางทีเขาอาจจะปกปิดข้อเท็จจริง
ครับ อืมฮึ
หรือบางทีเขาก็อาจจะไม่มีเงินไปตรวจด้วยซ้ำไป
ครับ อืมฮึ
เงินไปตรวจว่าเขาเป็นหรือเปล่า
อืม
เขาก็จะเป็นแหล่งในการแพร่กระจายเชื้อโรคเพราะเขาไม่ยอมหยุดงานเพราะว่าถ้าหยุดงานเขาก็ไม่มีรายได้
อะฮะ ครับ
ทีนี้ถามว่าเขาเห็นแก่ตัวไหม เขาคนเหล่านี้เขาก็อาจจำเป็นต้องเห็นแก่ตัว เพราะว่า
ภาระค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ
เขาไม่มีจะกินน่ะ คือเขาไม่มีจะกินน่ะ
อืม อืมฮึ
ฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหามันก็คือมันต้อง
ต้องใช้กลไกมาตรการทางการค้ลัง
ทำให เขาเกิดการประกันรายได้ขึ้นมาก็คือว่าคุณหยุดงานไม่เป็นไรถ้าคุณหยุดงานเพราะว่า
อืม มาอุดหนุน ครับ
โดนผลกระทบตรงด้านนี้เนี่ยรัฐชดเชยให้
อืม อือฮึ
ก็ต้องทำแบบนี้ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นจนถึงขณะนี้เองที่อาจารย์มองเรื่องของการลดผลกระทบเชิงเศรษฐกิจแน่นอนมาตรการทางการเงินมีเรื่องของ
ครับ
QE มีเรื่องของการลดดอกเบี้ยแล้วก็มาตรการทางการคลังเนี่ยควรจะมีการจัดสรรงบประมาณใหม่มาใช้ปัญหาเฉพาะหน้าให้มากขึ้นใช่ไหมครับณตรงนี้ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนก็คือตลาดหุ้นกันบ้างครับวันนี้รองนายกสมคิดมีการพูดถึงเรื่องของการหารือกองทุนพยุงหุ้นตรงนี้อาจารย์มองยังไงฮะ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็ ถ้าจะเอามาศึกษาดูเพื่อว่าจะจัดตั้งกองทุนพยุงหุ้นหรือไม่เนี่ย
ครับ อืมฮึ
ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะแต่เครื่องมืออันนี้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวัง
ครับ
แล้วก็จะต้องทำยังไงให้มันได้ผล เพราะตอนนี้มูลค่าตลาดขนาดของตลาดมันใหญ่กว่าเดิมเยอะ
จากปี 40นะฮะ
คือถ้าตั้งกองทุนเม็ดเงินเล็กน้อยเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไร
ครับ ไม่มีผล อืม
ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยตอน Black Monday 1987เนี่ย
อืม อะฮะ
อันนั้นก็เคยตั้งกองทุนพันล้าน
ครับ
ตอนพฤษภาธมิฬไม่ใช่พฤษภาธมิฬเหตุการณ์พฤษภา 35ตอนที่เรียกร้องประชาธิปไตยแล้วเกิดความรุนแรงด้วยการไปปราบปรามประชาชนเนี่ยนะฮะ
อะฮะ ครับ อืม
อันนั้นวงเงินหมื่นหมื่นล้านบาท
อือฮึ
ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 เนี่ยอันนี้วงเงิน
ครับ
30,000 ล้าน
อา
ตอนที่มีการถล่มตึก World Trade
ครับ
และเกิด panic sell ของตลาดหุ้นทั่วโลกรวมทั้งตลาดหุ้นไทยเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนั้นก็มีการตั้งกองทุนประมาณหมื่นล้าน
อือฮึ
ทีนี้ตอนนี้มูลค่าตลาด
โอ้ Market Cap
ของหุ้นเนี่ยมันขึ้นไป
ครับ
13-14 ล้านล้านบาทแล้ว
อือฮึ
ถึงแม้ว่าช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา Market Cap มันจะหายไปเยอะเลยนะ
ครับ
หายไปผมว่าเกือบ 30% น่ะ
อะฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มาขนาดมันก็ยังใหญ่อยู่อ่ะคือมันใหญ่กว่าเดิมตั้ง
ครับ
12-13 เท่า
อืม
ทีนี้ขนาดของกองทุนก็ต้องมานั่งดูว่ามันจะต้องทำยังไงแล้วก็ จะต้องมีมาตรการอะไรมาดูแลซึ่งผมมองว่ามาตรการที่ดีกว่าเนี่ยคือมาตรการ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบบางอย่าง
อือฮึเช่นอะไรบ้างครับ
เพื่อ ก็สามารถทำได้หลายเรื่องนะฮะซึ่งที่ผ่านมากลต.เขาก็ทำอยู่แล้วเช่นการดูแลเรื่อง
อือฮึ
short sell
อะฮะ
การทำอะไรยังไงไม่ให้มันเกิด ภาวะที่เกิดการเก็งกำไรเกินขนาด
เก็งกำไรเออ
ทางด้านไปกดดันให้หุ้นมันขาลง
ครับ
รุนแรงดิ่งลงนะฮะ
อือฮึ
อันนี้มันก็ต้องทำแต่ว่ามาตรการพวกนี้มันก็สามารถทำได้ระยะหนึ่ง
ครับ
ทำได้ระยะหนึ่งแล้วก็พอตลาดเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็ถอนออก
อือฮึ อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้นจุดยืนของอาจารย์เหมือนกับมองว่าเรื่องของมาตรการชุดดังกล่าวต้องศึกษาให้รอบคอบเพราะว่าปัจจุบันปัญหามันไม่ใช่เหมือนเดิมขนาดของตลาดมันใหญ่ขึ้นถ้าเกิดจะทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะได้ผลดังนั้นเองสิ่งสำคัญที่สุดก็อย่างที่อาจารย์บอกมาตั้งแต่ต้นนะครับก็คือเรื่องของแนวทางใช้มาตรการทางการคลังการเงินควบคู่กันไป
คือตั้งได้นะ
อืม
ตั้งได้แต่มันต้อง คล้ายๆแบบกองทุนวายุภักษ์แบบนั้นนะ
อืม
คือมันจะต้องตอบโจทย์ผลประโยชน์สาธารณะด้วย
ครับ อือฮึ
แล้วในขณะเดียวกันก็มุ่งไปที่การดูแล กองทุนทั้งหลายที่มันเกี่ยวข้องกับคนทำงานนะ
อือฮึ
ที่เขามี
ครับ
หุ้นอยู่ในพอร์ตด้วยใช่ไหม
อือฮึ
อย่างกองทุนประกันสังคม
ครับ
กองทุนกบข.
ครับ
กองทุนอะไรที่มันจะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรพวกนี้ที่มันจะเกี่ยวกับประชาชนรายเล็กรายย่อย
ครับ ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่เอากองทุน
อืม
มาช่วยเจ้าสัวมันต้องไม่ใช่อย่างนั้นคือ
อ๋อครับ
ว่าบรรดานักธุรกิจเจ้าของกิจการเขาดูแลตัวเองได้เพราะว่าบางบริษัทเขาก็
อะฮะ
ตั้ง กองทุนจัดสรรงบประมาณมาซื้อหุ้นคืนด้วยซ้ำไปใช่ไหมบางบริษัท
ครับ <laughs> ก็เป็นลักษณะอย่างนี้หลายบริษัททำแบบนี้นะครับอาจารย์ครับในช่วงเวลาแบบนี้
ก็มันเป็นเรื่องของเอกชนไงค
คืรับ
อบางเรื่องมันเป็นเรื่องของเอกชนเขาก็
ครับ
หุ้นมันจะขึ้นจะลงเขาก็ต้องรับความเสี่ยงไป
อา ได้ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ